สวัสดีค่ะเพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้นะคะเป็นแนวงานปิดเกล็ดครึ่งไหล่นะคะ ปิดวงแขนปรับไหล่เรียบร้อยเสื้อไม่หงายหลังนะคะ ไม่ต้องคอยดึงเสื้อมาด้านหน้า อันนี้เป็นแม่แบบนะคะ ไซส์ M EP ที่168 อก 36 นิ้วนะคะ เป็นเข้ารูปรวมนะคะไม่เข้ารูปเน้นมาก ดูตรงอกห่างนะคะ8 เซนครึ่ง เส้นสะโพก8 เซนครึ่งนะคะ บวกมา1 เซนเป็น9 เซนครึ่ง ได้แล้วตีมาค่ะ เราจะหาเก็บด้านหน้านะคะ ด้านข้าง วัดเข้ามา2 เซน จะเป็นเข้ารูปนะคะแต่เข้ารูปไม่แน่นเท่าไหร่ ความยาว จะมีต่อตรงด้านเอวนะคะ จะต่อเส้นเอวเลยก็ได้ แล้วก็ตรงข้างเนี่ยขึ้นสักครึ่งเซนนะคะต่อเส้นเอวเลยก็ได้ แต่ตัวเนี้ยดูช่วง ตัวเขาจะยาวๆนะคะเราก็วัดลงมา2 เซน เซนครึ่ง อันนี้จะเป็นต่อนะคะ ระบาย ชายนะคะ จะ5 นิ้วครึ่ง6 นิ้ว ตามต้องการได้เลยนะคะ5 นิ้วครึ่ง เป็นแนวงานคอสี่เหลี่ยมนะคะ ตัวนี้ไซส์ M ก็จะวัดเข้ามาประมาณ5 เซน ความกว้างนี่แล้วแต่ไซส์เลยนะคะ5 เซน 6 เซน 7 เซน มาเส้นคัดได้เลยนะคะความกว้าง ความลึก ก็จะได้ ตื้นๆ 5 เซนนะคะไซส์เล็ก 6 เซนอันนี้ช่างจะใช้ประมาณ 6 เซน ไซส์ M ถ้าลงมาถึงบ่าหน้าได้เลยนะคะความลึก อันนี้ก็ตีขนานมาเลยค่ะ ปิดคอ จาก อกสูงนะคะมาที่ปุ่มคอ ขยับมานิดนึง ตรงนี้นะคะ1 เซน ต้อง1 เซนเลยนะคะไม่นั้นคอก็จะเปิดได้ เป็นเปิดหน้าตลอดจากเส้นกลาง วัดออกมา2 เซนเป็นลังซิกแซกนะคะ2 เซน เผื่อสับมาในตัวสำหรับพับ เข้าไปได้เลยนะคะ ก็จะเผื่อประมาณ3 นิ้วก็ได้ค่ะถ้าจะเผื่อมานะคะ ทับสับ สำหรับพับในตัว แล้วคอตรงนี้ถ้าปิดไหล่ไปแล้วคอเขาก็จะแคบ ช่วงไหล่นะคะ ช่วงนี้เขาจะเล็กเพราะเดี๋ยวเราจะต้องล้ำขึ้นมาอีกเพราะว่าเป็นแขน จีบทวิตตรงกลางนะคะแล้วก็จีบข้าง เราก็จะทำสาบมาแบบนี้ได้เลยนะคะ ปิดวงแขนกับปิด เกล็ดไหล่ก่อนนะคะ เราจะทำเกล็ดด้านหน้า นี่ก็ตัดมาเลยค่ะ ด้านหน้าเป็นเกล็ด เย็บธรรมดานะคะ ใช้แค่2เกล็ดพอค่ะปิดเกล็ดไหล่แล้วก็วงแขน ตรงนี้เขาก็จะประมาณ3เซนนะคะ สำหรับเกล็ดแบบ จับเย็บธรรมดานะคะ ถ้าปิดขอบไปอีกเนี่ยเขาจะใหญ่เกินไป ลดทรงนะคะเป็นเกล็ด เย็บธรรมดา3เซน2เซนได้นะคะตรงนี้ไม่ตายตัว ได้แล้วก็ปิดคอเลยค่ะ ถ้าแค่นี้วางได้นะคะ วางไปได้เลย ทับลงไปได้เลย แต่งนิดนึง หลังก็ลงไปเซนครึ่งจากตรงนี้นะคะ เป็นหลัง ก็เฉลี่ยไปค่ะ กดคอเป็นงานคอนะคะก็จะชี้ ครึ่งเซนค่ะ ใช้เส้นนี้นะคะ ไหลล้ำ1เซนเพราะว่าช่วงนี้เขาน้อยแล้วนะคะล้ำ1เซนพอ เซนหนึ่งเซนครึ่ง2เซนได้นะคะแต่อันนี้ไหลเขาแบบ กว้างออกมาแล้วนะคะ ดูในส่วนของชิ้นหลัง ไปที่ บ่าหลังได้เลยค่ะ อันนี้คือแขนจีบ เขาจะกินบ่าหลังนิดนึงบ่าหน้านิดนึงได้ไม่เป็นไรนะคะแขนจีบ ยังไงก็ไม่ตึง โค้งคอหลัง ตรงนี้5เซนจะใช้ครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะ2เซนครึ่ง ครึ่งหนึ่งของที่วัดออกมาเลยค่ะ คอกว้างไหมก็ไม่กว้างนะคะไม่ต้องปิดก็ได้ ชิ้นหลัง เป็นงานทบหลัง ตรงเอว เข้าเท่ากับด้านหน้าค่ะ2เซน ให้เหมือนกันนะคะ ด้านข้างเซนครึ่ง ตรงกลางหลัง2เซน เป็นเกล็ด เย็บธรรมดานะคะ แบ่งจุดนี้แบ่งครึ่ง 10 20 เซนก็10 เซน จากเอวลงมา15 เซนเป็นปลายเกล็ด จับเย็บธรรมดาใช้2เซนครึ่งก็ได้ค่ะ ข้างละ 1.25 นะคะ 1.25 ก็เป็น2เซนครึ่ง ชิ้นหลังเสร็จนะคะ ดูตรงชาย ใช้5นิ้วครึ่ง เท่ากันค่ะ5นิ้วครึ่ง 5นิ้วครึ่ง ทบหลังนะคะ แยก แล้วปลายจะใช้เท่าหนึ่งก็ได้หรือว่าจะใช้ไม่ถึงเท่าหนึ่งก็ได้นะคะแล้วแต่เนื้อผ้า วัดจากเอว ตรงนี้9นิ้ว จะใช้ แยก9นิ้วก็ได้นะคะก็จะเยอะ ถ้าไม่ถึงเท่าหนึ่งก็ ถ้าครึ่งหนึ่ง จาก9นิ้วครึ่งหนึ่งก็4นิ้วครึ่งก็จะน้อยไป แต่ก็มีนะคะถ้าคนแบบชอบน้อยๆเนี่ยครึ่งหนึ่ง อันนี้ก็ใช้เลยจากครึ่งมานิดนึง ประมาณ7นิ้ว ระบายนี่แล้วแต่เนื้อผ้าได้เลยนะคะ7นิ้ว ชิ้นหลังก็เหมือนกันค่ะ ชิ้นหลังต่อจากกลางหลังมาได้เลย7นิ้วครึ่ง ถ้าเท่าหนึ่งก็จะเยอะไปอันนี้ด้านหน้าเราใช้ไม่ถึงเท่าหนึ่งนะคะอยู่ประมาณเนี่ย เลยครึ่งมานิดนึง6นิ้ว อันนี้ก็จะเป็นทบหลังนะคะ ตรงด้านข้างจับมาต่อกันเลยค่ะ เป็นตัดทบหลังมาเลยนะคะ เปิดผ้าด้านหน้าแล้วก็ลูดมาเลย ตรงข้างไม่มีรอยต่อ ตัด1ชิ้นนะคะ ตรงชายก็แต่งมาเลยค่ะ ดูในส่วนของแขน ตรงกลางเป็นแยกจีบทวิต ด้านข้างเป็นจีบ1จีบนะคะ ความยาวแขนที่ให้ทำ13 นิ้ว วัดมาเลยค่ะ13 นิ้ว ในขณะที่ดูนะคะถ้าเร็วไปถ้าคลิปวิดีโอเร็วไปนะคะ จิ้มลงไปที่กลางจอได้เลยนะคะในขณะที่ดู จิ้มลงไปก็จะมีรูปฟันเฟืองขึ้นมานะคะ ก็กดไปที่รูปฟันเฟืองนะคะจะมีลดระดับความเร็วลง3ระดับนะคะ ตรงกลางเป็นทวิต แล้วก็จะมีจีบด้านข้าง1จีบ แขนรอบเขาวนกับตัวเสื้อจะพอดีนะคะ จะไม่มีเผื่อเหลือจะพอดี ตีมาค่ะเส้นกลาง ข้างบน2เซน2เซน ข้างล่าง3เซน3เซน3เซน2เซน3เซน2เซน จะใช้ในจุดนี้นะคะ ยกหัวแขนนิดนึงค่ะ 2 เซน จีบ เดี๋ยวเราวัดชิ้นหลังนะคะ ได้24แล้วก็มาวัดค่ะ ก็ได้24เราจะหาจีบ ชิ้นหน้า24 ครึ่ง จากจุดนี้นะคะเราก็วัดเราจะมาหา11 เซน เราใช้4จะมีทวิตนะคะแล้วก็จีบจีบ ก็จะเท่ากับ4ข้างละ2ใช้10 เซนก็ได้ค่ะอีก1 เซนเราก็เอาไว้ นิดนึง10 เซนจะได้คำนวณง่ายๆก็จะเป็น 2.5 แล้วก็วัดมาเลยค่ะ 2.5 2.5 ตรงกลางเป็นทวิตนะคะ เขาจะมีช่องว่างนิดนึง5 เซน แล้วก็เหลือ 2.5 เป็นจีบ หรือจะใช้ไป3 เซนก็ได้นะคะเพราะว่าเราเหลือ11 เซน ใช้ไป3 เซนก็ได้5 เซน 2.5 จีบข้างเนี่ยเขาจะลงมา เขาจะไม่ขึ้นไปหาทวิตนะคะเขาจะปัดลงมา เผื่อเอาไว้แต่งนิดนึงค่ะ ได้แล้วเราก็แต่งเลยค่ะ ตัดให้แบบตรงๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ ตรงปลาย เขาจะไม่ค่อยมีกระทุ้งเท่าไหร่นะคะ เราก็เผื่อแค่เซนเดียวก็พอค่ะ ขอบก็ประมาณ3เซนนะคะ เรียบร้อยเลยค่ะ เพื่อนๆส่งแบบมา ให้ทำให้นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ